สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกวิชยานนท์นิติกุลนะครับ ตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับ ใน 7 วันที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีนโยบายให้แต่ละสถานีตำรวจนะครับ ตั้งจุดตรวจ เทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2564 นะครับ เพื่อรณรงค์ในการลดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายในกรณีที่ มีผู้ขับขี่กระทำความผิดกฎหมายจราจรนะครับ แต่ทางนโยบายของผู้บัญชา ให้จับกุมเฉพาะผู้ที่มีทำความผิดที่ชัดเจนจริง ๆนะครับ ไม่ใช่ สุ่มไปเรื่อยนะครับ เพราะนั้นเพราะสถานการณ์ช่วงนี้ก็มีสถานการณ์โรคระบาดของโควิด -19 นะครับ ก็ให้ ท่านผู้บังคับบัญชาก็ให้ความเห็นใจนะครับ ในการ จะต้องมาเสียค่าปรับนะครับ เฉพาะกรณีที่ผู้กระทำความผิดรุนแรงจริงๆนะครับ เช่นเมาไม่มี อาการควบคุมตัวเองได้นะครับ ตอนนี้ที่ผ่านมานี้ทางสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬก็มีการจัดจุดตรวจหน้าที่แห่งนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยกำลังฝ่ายเจ้าพนักงานตำรวจและทหารฝ่ายปกครองและสาธารณสุขนะครับ มาร่วมกันให้บริการประชาชนและบังคับใช้กฎหมายครับผม เป็นเวลาตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 ครับ เมษายนนี้ที่เราตั้งจุดตรวจหน้าที่แห่งนี้นะครับ ผู้ที่สัญจรไปมาก็อยู่ในระเบียบวินัยดีนะครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ทุกคนเล็งเห็นความสำคัญในชีวิตทรัพย์สินนะครับสำหรับการใช้ถนน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สำหรับผู้ร่วมทางนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะฮะเดินทางด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะไม่ให้เสพแอลกอฮอล์นะครับ ก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินได้ตลอดการเดินทางครับผม